นี่เจ้าหนู เรามาสร้างฐานเรือกันเถอะเออใช่ใช่ใช่แต่ว่าดูกองทัพของพวกมันสิ เอ้ยบุกมันเข้าไปบุกมันเข้าไปแล้วดูกองทัพของพวกเราสิ แค่เนี้ยจะทำอะไรมันได้ งั้นเราก็สร้างใหญ่ขึ้นสิงั้นเหรอเออ กันก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม omexgamer นั่นเองวู้ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเกม Warfare Tycoon นะครับใน Warfare Tycoon เพื่อนมันมาบุกฐานเราแล้วเอาไงดีเอื้อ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 
มันเป็นจริงๆเออ
บุกมันบุกมันบุกมันเฮ้ย
อันนี้ไม่ว่ากันแต่เข้าใจไหม
มันบุกนำทางเราแล้วเอาไงดีกำลังเสริม
ผมอยากจะให้ทุกคนดูเรื่อง ด้วยใจที่เป็นกลาง
attack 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 เลย
หน่อยนะครับ บางเรื่องมันก็ดีบางเรื่องมันก็แย่นะครับ
กำลังเสริมเราจะมาช่วยแล้ว
เอ่อไม่ใช่ว่าพอทำดีมันแย่หมดนะแต่
อีกไม่นาน เราก็จะตายนะ
เอาโอเค แต่ก็คือพี่อะไรบ้างเราลองฟังเขาดูซิว่าเขาจะแก้ยังไง
กำลังเสริมเรามาช่วยแล้วครับคุณผู้ชม มันเถอะหนีก่อน มีหวังตายหมดบ้าน มีหวังตายหมดบ้านแน่ๆเฮ้ยเดี๋ยว เพราะว่าแคปซูลยังไม่มีเงิน
เรื่องการพนันเนี่ยนะครับ เอ่อเอาแบบการพนันก็เป็น
holding ไว้ก่อน holding ไว้ก่อนฮะ เราเป็น King of the Hill แล้วหรอเพื่อนทำไมเร็วจัง
ไม่ใช่แบบ
แล้วก็ attack
เด็ก
เราก็ holding ไว้ตรงนั้นนั่นแหละ
ถูกไหมเหตุการณ์สมมติว่าเป็น loot box แล้วกันนะถ้าเกิดว่าเราไปดูที่ Data นะครับ
เจ๊แค่พวกสีเขียว
เราจะรู้ว่าคนที่จ่ายส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ สามสิบขึ้น อายุสามสิบปีขึ้นไปคือคนที่จ่าย ดังนั้น ไม่ต้องมาปกป้องเด็กครับปกป้องกูเหอะนะ มึงจะเอากี่ดาว
เฮ้ยมันเป็นอัพเต็มด้วยอ่ะเอาไงดี
ดู
เงาบุกมันเข้าไป เฮ้ยเอาไงดีอะ
ปกป้องคน คือเข้าใจป่ะ
แท็กซี่
มึงอย่าเอาเด็กมาเป็นข้ออ้าง เอาล่ะการพนันมันมีจริงแต่ว่าคนดูข้อมูลด้วยครับว่าว่าคนที่จ่ายเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเด็กไหมคือเด็ก
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปไปไป ประเทศอเมริกาประเทศไทยประเทศไทยอยู่ไหน
เข้าใจเปล่า คือ
ได้ไงทานเราอ้วเอื้อเอื้อ
ผมอยากให้คุณมองตามผมนะครับคือตอนเด็กๆอ่ะ เฮ้ยมันไม่ได้
กำลังเสริมมาแล้วสีลำ
มันไม่ได้ไม่ต้องปกป้องไม่ต้องปกป้องอะไรจากกูนะกูไม่มีตังค์
เงา
นะพอกูโตปั๊บ สุลต่านสุลต่านมาเลยบุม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 นะ
เอาว่าแคปซูลไม่พออีก
เออก็ ส่วนก็เป็น ถามว่า ดูตัววิ่งผ่านตัววิ่งสิผู้เชี่ยวชาญด้านเกมและอีสปอร์ต
รอก่อนครับรอเฮ้ยได้ละ
นะ
เอาเลย ได้ละ เราเราก็จะต้องเป็น
โอเคมาดูกฎหมายพวกกฎหมายนิวซีแลนด์แล้วกันนะครับ
cruiser dock ก่อน นะครับ ถ้าเป็น battleship ผมจะเก็บไว้เกาะนู้นนะครับ
ใครสัญชาติมึงอะเรื่องความรุนแรงของภาษาภาพคือ
หรือจะเอา battleship ทั้งหมดดี
ไม่
จะ battleship ทั้งหมดเนี่ยนะ
เอาเกมเมอร์มีใครว่าไหมเรื่องจัดเรตติ้งไม่มี ไม่มี
เราก็จะ
ต่อมา มาตรการควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเล่นเล่นเกมหรือการอีสปอร์ตแน่นอน
ไม่มีเรือเร็วๆไปล่อพวกมันเลย
มันต้องควบคุมอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเยาวชนไงกฎหมายต้องควบคุมเยาวชนอยู่แล้ว
อัปเกรดเลย ครับผม สั่งเอาโพสต์
อันนี้ไม่เกี่ยว ไม่ว่ากันมีมาตรการในการบำบัดรักษาเยียวยาเด็กและเยาวชนที่ติดเกมในกรณีที่ว่ามันเป็น
อัปเกรด ไม่มีเงิน
medical condition ในกรณีที่ว่ามันเป็นเรื่องของการ
ไม่ได้เดี๋ยว
dependent โอเค
เสือเรากำลังจะไปแต่ว่า
ทำไปเลย อันนี้ผมเห็นด้วยเลย การซื้อขาย skin หรือ item ต่างๆในเกมถือว่าเป็นการพนัน
งั้นเราได้สร้างแค่แค่ mini missile เองอ่ะดูดิ
ประเด็นนี้เนี่ยนะครับ เอ่อต้องมาคุยกันก่อนนะครับว่ามันนิยามยังไงนะครับการซื้อขายหรือ item ต่างๆในเกมถือว่าเป็นการพนันถ้าเกิดว่าคุณกดเอ่อกำหนดว่า loot box คือการพนัน
เก็บมันแปดพันครับเดี๋ยวมันจะได้เจอดี
ต้องมีการควบคุมผมเห็นด้วยเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่าอย่าอย่ามันมันต้องทำน้อยเกินไป
นะ ว่าเฮ้ยการพนันเนี่ยมันต้องแฟร์มันต้องมีการบอก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เลยนะ
rate ชัดเจนมันต้องมีการถูกต้อง เอาเลยกฎหมายนิตินัยเนี่ยคุณเห็นข้อถูกถูกถูก
ตูมตูมตูมเย่เจ้าหนูเราเป็น King of the Hill เหมือนเดิมแล้ว
แต่พอมันกลายมาเป็นกฎหมายไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดู draft กันฮะเดี๋ยวเราไปดู
ขณะที่พวกเราวิ่ง
draft กันคนละเรื่องนะครับ
เพราะว่าทำไมผมแข็งแรงอะเหรอ
ไปกันต่อ ผมไม่ว่านะ แต่มันควบคุมแต่ควบคุมให้ประชาชนได้ประโยชน์ไม่ใช่ควบคุมให้คนควบคุมได้อำนาจเข้าใจป่ะในสิงคโปร์เหมือนกันคุณคุณดูกฎหมายประเทศดูดูประเทศกฎหมายประเทศเขาดี
ผมมีเบอร์ไงล่ะ
แต่การเรตติ้งเรตติ้งนี้ไม่มีใครว่านะครับ
Two
การควบคุมการพนันออนไลน์ถูกต้องเห็นด้วยมีแต่ควบคุมการซื้อขาย cosmetic โอเค นะ
เอ พี ซี Warehouse เงินไม่พออีก
ที่มันจะราคาห้าหมื่นบาทไม่ได้ นะ
เราไปอยู่ที่ฐานอื่นๆกันเลย
อะไร หรือ การควบคุมพนันซ้อนการพนัน เออทำดี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แต่คุณเข้าใจต้องถามว่าทีมงานที่ร่าง
เรือของมันจมไปแล้วลำหนึ่ง
เข้าใจ essence ของ
โอเอ็กซ์เกมามี
กฎหมายของประเทศอื่นเขาไหมว่าเขาต้องการควบคุมอะไร
เอ้ยบุกมันเข้าไปมันแก้แค่พวกเรา
เวียดนามนี่เริ่มแปลกๆกำหนดให้ผู้ประกอบการแต่ละประเภทต้องมีสาขาอย่างน้อยหนึ่งบริษัทในเวียดนามเพื่อสนองข้อมูลได้สนับสนุนไป
เราไปแก้แค้นมันเลย เราหนี สู้มัน สู้มันปิ้ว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 ตูม
ผู้ผลิตเกมออนไลน์มีผู้เล่นหลายคนต้องมีการเก็บรักษาข้อมูลของผู้เล่นแต่ละคนไม่น้อยเก้าสิบวันได้ขึ้นไป
ตุ้ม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 
ผู้ประกอบการต้องควบคุมไม่ให้อายุต่ำกว่าสิบแปดปีเข้าเล่น
มีใครมันบุกมาไหม
แปลกๆมีการจำกัดให้แต่ละคนเข้าเกมเป็นเวลาไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีต่อวัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมี battleship และ cruiser บุกมา อย่างเดินลำ
เออ no
เฮ้ยตรงนู้นมีสงคราม
เออ ถูกต้องอันนี้เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยให้กำลังหาได้เด็ก
ไปไปไป กลับประเทศทุกคนกลับกลับกลับ
คือต้องมีไดเวอร์อย่างที่นะครับต้องกด
เราจะไปซื้อกฎที่สามแล้วเราก็จะสร้าง battleship
อ่ะคือหลังจากนี้มันเป็นเรื่องของมันเป็นก่อนนะครับที่คุณ
นะครับคุณผู้ชม ไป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 วุ้ย
แต่ อย่าลืมนะครับว่าอันนี้คือ คือ ดรวันทองท่านนี้เนี่ยเข้ามาตอนนี้ผ่านสวใช่ไหมครับสวเซ็นเรียบร้อยผ่านแล้วหนึ่งปีต้องเป็นวาระแห่งชาติแล้วก็
ความจริงผมสามารถอัปเกรดแนวซิลตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า
ผ่านแล้วทีนี้อยากให้ดูสวชี้แจง
จะไปเกาะที่สองแล้วนะหนึ่ง
เจตนา
สองสามไป
ให้เป็นที่ปฏิบัตินะ ว่าจะทำยังไงที่จะให้ ที่จะให้ไอ้อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยนะครับมันไม่ไปทำร้ายเด็ก
สร้างกองกำลังไว้
ตอนนี้เด็กที่เขามากดเกมเล่น
เยอะๆเลย
ก็ยังใช้สื่อไปดู ภาพลามกอนาจาร
ไม
แก้ในส่ภาก่อนเลย
ฉันจะสร้าง Crusader Dogs
นะ รูปที่เห็นออกมาคืออะไร ฮะ
อัปเกรด
อันนี้ what bro bro come on ก็ส่งมาง่าย
แต่ไปกด demolish เฉย
ส่งมาง่ายไม่เชื่อลองเปิดไลน์กันดูเอาไม่ลองลองไลน์กันดูดิแกนี่แกรู้จริงแกรู้จริง
ไปเอง
ในสภาเขาเองนะ นะ
ก็ไปสร้างเอาโปสเตอร์ต่อ
คนไม่รู้กดเข้าไปภาพปรากฏนักข่าว
โอเคทีนี้กองทัพเราก็แข็งแกร่งมากแล้ว
คนไม่รู้ อ๋อ
มีทหารแค่สามสิบกว่านายเองอะแต่ทำไมเราถึงแข็งแกร่งเยี่ยงนี้
Oh my goodness
ไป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 ไม่เติม Robux นะครับสุดยอดไปเลย
ผมไม่รู้เลยว่า
ใช่ไหมครับคุณผู้ชม
คือผมแค่เปิดไลน์ขึ้นมาแล้วมันก็เด้ง
โดยไม่เติมโรบลง Robux อะไรทั้งสิ้น ผมก็จะเอ้ยเอ้ยมีประตูประตู
ชื่อรูปอะไรนะ ยู เอส เอส Enterprise
เดียวแตก
ที่นำเสนอเนี่ย มันเรื่องการเรียน
เฮ้ยเดี๋ยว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 ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มพระโทษบอกว่าก็โดนโจมตีจนทม
ฟังฟังฟังปาร์ตี้ปาร์ตี้
มันส่งกองทัพมาเป็นเวฟเวฟแล้วเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวยึดกลับยึดมันดิเอ้ย
เวลาเราเปิด YouTube เข้าไป
ซึ่งไอ้เจ้า battleship นะครับมันป้องกันแรงระเบิดของ mini nuke ได้
รายงาน
แต่ป้องกันแรงระเบิดของ
ในเชียงคาน
คือผมไม่ได้หรอกผมจะไปบึ้มฐานมันต่อหน้าต่อตา เฮ้ยสองสาม F
ลูกไม่มีสิทธิ์ทำตรงนี้เลย ครับครับมีเข้าไป
ฟิลเห็นไหมมันจะออกมาจากฟ้าแบบนี้
ที่เข้ามาในประเทศ
นะครับ
เนี่ย คือสาเหตุว่าทำไมเราต้องเอาคนรุ่นใหม่เข้าไป
ตูม ตูมตูม
นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่
พังกับกับประเทศกับประเทศกับประเทศ ตอนนี้กำลังพลของเรามีน้อยนะครับแต่ว่าพลิกเกมลบเลย
ทาง อนุกรรมการอีสปอร์ตนะครับกฎหมายที่ draft กฎหมายการวิจัยทั้งหมด
ไอ้ฉันจริงอยู่ นี่เจ้าหนูทำไงดีนี่เจ้าหนูทำยังไงดีอ่ะ
Presentation ปีที่ผ่านมาเนี่ยไลน์ผมเลยนะผมมานั่งอ่านเป็น
เออฉันก็ไม่รู้สิเดี๋ยวนี่ทางของเรา
thesis เลยนะเว้ย
ลูสด็อก
นะ thesis เนี่ยเอามาเอามาแบบว่า
เลเวลสอง
ให้ดูกันเป็นข้อต่อข้อนะครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างเขาวิจัยอะไรกันมาบ้าง แล้วมันแบบว่ามันดั้งเดิมแบบเป็นกลิ่นเหม็นหืนอ่ะคือแบบหมายถึงว่ามันเป็นกลิ่น กลิ่นเหม็นหืนอ่ะมันแก่เข้าใจป่ะคือสิ่งที่เขาทำกันอ่ะ
มี power capsule โอเค
มันค่อนข้างน่ากลัวนะครับ
สลับ panel มีอะไรซื้อซื้อไป
แล้วก็ คือเอาอย่างนี้ดีกว่าผมสรุปคร่าวๆให้
แคปซูล
เพราะว่าเวลาเรา
สร้าง
จะหมดละนะ คือกฎหมายเนี่ยมีออกมาเรื่องของการควบคุม
ไป ไป ไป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 อัปเกรดต่ออัปเกรดต่อ
โดยเฉพาะกรณีของ e-sport เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะกรณีของ e-sport เนี่ยจาก draft ที่เห็นเนี่ยก็คือว่าต้องมีการ ขอใบอนุญาต
What the ไม่มีเงินนั่นเลย
ไม่ว่าจะเป็นการ
เหตุเราเริ่มล่มจมแล้วล่ะเพื่อนใช่ใช่ใช่
ทำธุรกิจ การแข่งทัวร์นาเมนต์เกมนะครับ รวมไปถึงการอะไรอ่ะ การทำธุรกิจอะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับเกมต้องขอใบอนุญาตจากสมาคม e-sport แห่งประเทศไทยนะครับ ทำแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ
สร้างสร้าง สร้าง barrack ใบ
ทัวร์นาเมนต์จะเกิดขึ้นยากมากนะครับจัดทัวร์นาเมนต์ทีนึงต้องไปขอสมาคม
สร้าง barrack ใบ เราจะสร้าง barrack นะทุกคนซึ่งกองทัพเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นและมีกำลังมากขึ้น
ไม่ต้องขอใบอนุญาต ที่ทำแบบ คือมันเป็นอะไรที่แบบขัดขวางมากๆนะครับ
อู้ ไทยประเทศไทยจงเจริญหรือ
ต้องกิจกรรมเกมต้องขอใบอนุญาตต้อง
โอเค
คือการจัดเรตติ้งการจัดอะไรต่างๆแบบว่าเออเป็นห่วงเยาวชนว่าอายุสิบห้าปีแข่งได้ไหมอะไรเงี้ยก็ผมว่าโอเคนะให้สิบแปดก่อนแล้วค่อยแข่งนะครับจะเป็นเด็กก็รอก่อนมันก็ข้อเสียใช่ไหมเออไออย่าง
สองหมื่นไม่ไม่เอาไม่คุ้ม นี่นะครับเรือเครื่องบินแต่มันไม่เห็นมัน เครื่องบินเลยสักลำ
ใครอะอายุไม่ถึงก็รอก่อนปีหนึ่งไม่ยากอะไรอายุสิบเจ็ดรอหนึ่งปีแล้วค่อยแข่ง
นะครับผม มันเรชอรี่ไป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 
ถูกต้องนะรอให้สิบแปดไม่มีปัญหาแต่เรื่องการขอใบอนุญาตเรื่องของการจัดให้มีการเรียนการสอนว่า e-sport มันไม่ได้ดีขนาด
กระโดดดึง ดึง ดึงดึง ไปเลยไปเลยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วยิงมันโอ้โห
ที่รัฐบาลไม่ควรที่จะเข้า
แตกภายในพริบตาเดียว
ที่เราต้องบอกแบบนี้นะครับ e-sport
ตูม
คือมึงติดเกมมึงเล่น
ตูม
อาร์ โอ วีทั้งวันเนี่ยมึงไม่แบบว่าอ้างอีสปอร์ต
ตูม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 
กูขอข้อมือเนี่ยโครงการบอกว่าเด็กไทยบอกว่า
โอ้พวกเรากราดระดมยิง
อยากจะเล่นเกมเองผมจะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ต
โอ้
มันไม่ถูกต้องมึงแยกกันก่อนนี่คือเกม
พวกเรา ระดมยิงเรือลำอื่นจนไม่เหลือสิ้นดีเฮ้ยมันสร้างเกาะสามแล้ว
มัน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 
แต่มันก็ยังสู้พวกเราไม่ได้หรอกที่มีความสามัคคีเว้ย
ไปถึง
โจพวกมันจมลงในมหาสมุทรไปแล้วเว้ย
แรงอะไร
ก็มิดเราก็ด้วย
นะมึง มึงมึงแต่มึงอยู่โกอยู่เลยมึงจะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตไม่ถูกต้องเข้าใจป่ะ
ประเทศอะไรเนี่ยศรีลังกาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
มันทำให้มันส่งผลเสียต่อส่วนรวมนะครับคือโอเคละมึง
ถ้าเหมือนเมื่อไหร่ผม
มึงไม่อยากเป็นมึงเตะบอลแต่มึงก็ไม่ได้อยากจะไปติดทีมชาติหรอก
ไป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 
เข้าใจป่ะอารมณ์เดียวกัน นะ นั้นมันมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันใน community เราด้วยนะครับว่าเฮ้ยอย่าเอาอีสปอร์ตอ้างนะอีสปอร์ตเป็นอะไรที่เราเรียนรู้
ยิงปัง
เกม
อู้
นะครับ
ตุ่มตุ่ม
ข้อเสียไหมมี
ตุ่ม ตุ่มตุ่ม
เกมไม่ได้ดีนะครับผมยก
ปล่อยให้กองทัพเราจัดการไปนะครับเราไปดูแลเรื่องไทยคุณ
ข้อเสียเหมือนกันเกม
ของพวกเรากันต่อ
ใช่ไหมหรือแบบบางทีมัน
ลงประเทศละอ่านั่นไงประเทศไทยเรา กองทัพสี่สิบเอ็ดนายเลยเหรอเนี่ยสุดยอด
ละครจริงไหมครับเหมือนกันทำไมเรามองเกมแตกต่างนะครับแล้วก็คนแก่ๆเนี่ยกูขอร้องเลยนะครับว่าเกมมันจะต้องเอาชนะทำลายล้างฝั่งตรงข้าม โอ้โหมันน่ากลัวมากเลยเนาะ มันน่ากลัวจริงๆเนาะ ที่เอาชนะฝั่งตรงข้าม
เอออันที่มันจำเป็นก่อนนะครับ
ทำลายล้างมาไปที่
เดี๋ยวก็จะอัปเกรดอันนี้ เดี๋ยวอัปเกรดอัน นี้ อ่าอะไรอัปเกรดได้อัปเกรดอันนี้อัปเกรด essence เงินนะครับ นี่เจ้าหนูทีนี้พวกเราก็มีคนเยอะขึ้นและทีนี้เราก็จะไปโจมตีใครก็ได้ตามใจชอบแล้วใช่ไหมใช่ พวกเรายิ่งใหญ่มาก ใครบังอาจมาโจมตีก็จะตายหมดยกเว้นแต่ว่ามันจะ spawn คนมี Robux นะครับอาจจะ spawn เจ้าระเบิดนี่ที่จะยิงตุ้มกองทัพผมก็จะตายหมดทั้งอันนะทั้งหมดนะครับ
ก็ไม่ได้มันส่งผลดีเท่าไหร่เข้าใจป่ะเพราะเดี๋ยวเขาจะเอาข่าวไอ้เนี่ย
ซึ่งนี่เป็นแค่ patrol boat นะครับที่ spawn จาก radar station มันก็จะเป็น light patrol boat
มันก็เลยเป็นอะไรที่
นะครับ
เสียใจอ่ะ ที่มันเกิดอะไรขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เสียใจที่มันแบบนี้
โอ้กระเด็นไกลเลยอ่ะเออ จมน้ำ
มันมีไม่ดีอ่ะคือทุกอย่าง
มันไม่ส่งกำลังเสริมมา
ที่มัน
เฮลิแพด
เกมเมอร์ต้องมา
โอ้ มันไม่ส่งอะไรมาเลย
เราแล้วเราดีนะเว้ยเรามีเรามีเงินมากเลยเว้ยแต่ว่า
เห็นไหม มานี่ดิ แต่ว่าเครื่องบินมันจมมาแล้วเดี๋ยว ประมาณนี้
เดี๋ยวน่าเศร้าเศร้าเดี๋ยวไปอ่านดราม่ากันต่อ
ไปอัปเกรด Naval Base กันเถอะ
อยากให้คนแบบนี้
เห็นไหมครับผู้ชนะสงครามนะครับก็จะมีอำนาจและมีเงินเห็นไหมไม่ต้องเติม Robux ได้ไงประมาณนี้สุดยอดไปเลย
เจอกัน
เฮ้ยเดี๋ยว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวโว้ ตุ้ม ดูแลประเทศชาติของพวกเราไว้นะว้ายกระเด็นไปนู่นเลย กำลังเสริมเราก็ตามมาช่วยแบบติดๆ นะครับผม ทั้งน้ำมันใหญ่ของเราก็เป็นของเราแล้ว
เข้าสู่เนื้อหาหลักเลย แล้ววันนี้เราจะมาคุยกัน หลายคนทราบว่าเกม
เราผลิตเป็นรอบสอง
ครับเดียว
ได้แล้ว Expedition เดี๋ยวสร้างเรือได้แล้วเย่เย่เย่ แต่เราจะไม่สร้าง light patrol boat นะครับ เราจะสร้าง battleship เลย เราสร้างกองกำลังของพวกเราให้แข็งแกร่ง เพิ่ม outpost แล้วก็เพิ่ม outpost ไป ทีนี้เราทำพวกเราก็แข็งแกร่งและไร้เทียมทานนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเฮ้ยมีวอลอะไรอ่ะ กำแพง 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 โหทำไมเป็นบ้านชั้นเดียวอยู่อะอัปเกรดให้เป็นสองชั้นทั้งหมด คนมันมีเงินนะครับคนมันมีเงิน เรื่องสามที่แสนหนึ่ง โอ้โหไม่ไหวเลยครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยว Command Desk Foundation เงินไม่พอ สร้างเลย ดูดีๆกันนะ เกรดซะ แล้วกองทัพเราจะไปกันถึงไหนแล้วเนี่ย ว้าว สุดยอดไปเลยกองทัพต้องห้าสิบคนน่ะ ลุมโจมตีเรือและเครื่องบินที่ที่ด้อยกว่า ยอด
ไม่หยุดเลย
โอ้ ฮ่าฮ่านั่นมันกระจอก ตรงกันแล้วมันเข้าไปอย่าให้มันหนีรอดไปได้โปรเกม
เจนาซึโย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ผมไม่ได้หรอก
นายน่ะเหรอโปรเกมนายน่ะเหรอโปร
สแปม
สแปมอะไรใช้สองที
เกม นายน่ะนูบเกมโอ้แต่มันมีวอนะถือว่ามันล้ำกว่าผมนิดหน่อย
นูน
เฮ้ยมันก็มีนี่ เฮ้ยมันส่ง battleship มา
โอ้ย
กำลังเสริมมันมาเรื่อยๆไม่หยุดเลย
ไม่โดนสักที
นี่เป็น carrier dock ก่อนเนี่ย โอ้จะสร้าง carrier dock ทำไม carrier dock อ่อนกว่า battleship ต้องเยอะ สีแดงมันมาโจมตีมันให้หมด คนสีฟ้าด้วยกันเองทีนี้สับสนแล้วครับไปแล้ว กับประเทศไทยกับประเทศกับประเทศกับประเทศประเทศ อันนี้อัปเกรดซะ ไปเร็วไปเร็วไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็น พี ซี Warehouse อ่ะเรื่องหนึ่งอัปเกรด
ไม่หยุดเลยไม่หยุดเลย
ไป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 
bro ของดีกว่า
หกหมื่น
โอ้โอ้พี่จะชนะแล้วอีกนิดนึง
เร็วเข้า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 
นิดนึง เลเปอร์สบาบบุย
โอ้ตรงนั้นเป็นเลเวลหนึ่งเพียบ ถ้าเราไม่มีเงินมากพอในการอัปเกรดนะก็ใช้กำลังเน้นกำลังพลนะครับ
อยู่ๆอากาศก็ไม่ฟรีก็ไม่รู้ เฮ้ยคอมโบ มันไม่ใช่ไม่ใช่เมนดาบใหญ่มันต้อง อาซากิ
กองทัพของพวกเราเป็นกองทัพขนาดใหญ่นะครับ แม่งแข็งแกร่งมากด้วย
โอ้ยคันจะโบก ดูดีมาก
เออ ไม่ยอมใช้ฮาซากิ
โอ้
โง่
วอล
อะไรนะ
และวอล
ผมไม่ได้ใช้สแปม
เย่เหลือแค่สามหมื่นไปเลยไปเลย battleship ไปเลย โอ้โห battleship อ้าว วูกันเลยไปนู่น ยอดเลยครับคุณผู้ชมไปไป ยิงมัน ปิ้ว ปิ้ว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 โอ้ยมันยังน้อยโอ้ยสิฟ้าตรงนี้ ยังใจแข็งสู้เว้ยไปเร็วช่วยยิงช่วยยิงช่วยยิงช่วยกันยิงช่วยกันยิง ที่ช่วยปรับบนกายหมดแล้วครับ สีฝั่งสีฟ้าของเราเหมือนจะ ส่ง เครื่องมือชนละแกกันหมดแล้วครับ ไม่มีใครยอมใครจริงๆ rebirth เลยดี เดี๋ยวคุณผู้ชมครับหรือผมจะอยาก rebirth เลยดีคือเกิดใหม่นะครับแล้วก็จบคลิปไปเลยเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ ความจริงก็น่าสนใจนะครับ จะรีเบิร์แล้วนั้นซ้ำโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย และอย่าลืมกดดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ บ๊ายบาย